อ่ะมาดูเรื่องไฟป่าหมอกควันกันนะครับ โอ้โหกระหน่ำมากันไม่ยั้งเลยนะครับทั้งวันเขาบอกทั้งวันวันนี้ไป ที่โน่นครับแม่ฮ่องสอนครับนะ แม่ฮ่องสอนนี่โอ้โหน้ำมันก็ป่าเขาทั้งนั้นนะ ไฟป่าหมอกควันก็ระมัดระวังกันด้วยครับในเรื่องการเผาป่าเนี่ยโอ้เตือนกันแล้วเตือนกันอีกเนาะ มันก็เสียหายหลายหลายด้านนะ โอ้ด้านคุณภาพชีวิตก็ไม่ค่อยดีนะเจอหมอกเจอควันอะไรเนี่ยนะหายใจอึดอัด นี่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาบอกว่านี่ต้องใช้มาตรการที่เด็ดขาดนะ ถ้าไม่งั้นก็จะจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวเขารายงานกันเข้ามานะครับสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้นะครับวันนี้ยี่สิบสี่มีนาคม ก็กลับมาหนักกันอีกครั้งหนึ่งนะโดยเฉพาะในตัวเมืองแม่ฮ่องสอน พบค่าฝุ่นละออง ในอากาศนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ทะลุไปถึงสองร้อยสิบเอ็ด โอ้โหสองร้อยสิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นสูงขึ้นอีกโอ้โหอ่ะในส่วนของแม่ฮ่องสอนนั้นนะครับแม้ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะสั่งการให้ นำรถน้ำแรงดันสูงของสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับรถน้ำของ ปกครองทุกพื้นที่ ฉีดพ่นละออง น้ำ ให้อากาศมันเย็นลงวันนี้มันมันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ นะครับเอาไม่อยู่ในขณะที่ก็เกิดไฟป่าขึ้นนะไฟป่าทุกปีนะครับแต่มาปีนี้เร็วเขาบอกว่ามาเร็วแล้วก็มาแรงด้วยชาวบ้านก็ต้อง เอ่อมานั่งรับผลกระทบจากคนไม่กี่กลุ่มที่สร้างปัญหาไม่หยุดหย่อน และทางการเองก็ไม่เห็นจัดการกับต้นตอปัญหาอันนี้เรื่องจริงนะครับ ก็คือไม่ไม่กล้าเลยยังไง <laughs> ต้นตอของปัญหาก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้าน ขึ้นไปหาไม้หาของป่าอะไรเขาบอกว่าขนาดผักหวานนี่จะเอาผักหวานก็ต้องเผาป่า มันก็หมดนะเนาะหมดป่านะครับ เออสุดท้ายใครล่ะครับได้รับผลกระทบก็คือชาวบ้านนั่นเองนะครับก็ขยายวงกว้างไปให้กับ พี่น้องภายในรั้วในเวียงในต่างจังหวัดอะไรกันด้วยมันปกคลุมไปหมดนะครับ นายพรเทพ เจริญสืบสกุลผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการในพื้นที่ป่าอนุรักษ์สิบหกสาขาแม่สะเลียง อันนี้ท่านก็ได้บอกกับนักข่าวนะ ถึงวันนี้ก็ต้องระดมความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สังกัดกรมอุทยานกรมป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ไฟป่าทหารพรานจากกรมทหารพรานที่สามสิบหกแม่เสลียงเข้าจัดการกับพื้นที่ที่ถูกไฟป่าเผาซ้ำซากเนี่ยตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็ไปช่วยกันไม่ว่าจะทางบกทางอากาศเขาก็ช่วยกันดับนะแต่ด้วยสภาพอากาศที่ เป็นอุปสรรคสำคัญนะครับ ก็ขึ้นเขาขึ้นดอยนี่มันสูงอะเนาะ สูงนี่ขึ้นไปก็ก็ใช้เวลาแล้วอะนะไปที่ เผลอๆก็เป็นลมอีกถูกควันถูกอะไรอีกนะครับยิ่งตอนนี้ก็เห็นว่าหมอกควันปกคลุม ไปทั่วเหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่ายังดีนะที่ปกคลุมไปในจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับสถิติของไฟป่าและหมอกควันจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม คือเมื่อวานนี้พบจุดเกิด ไฟป่าไปแล้ว สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับมีผลกระทบจากสภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแล้ว สี่สิบสอง วัน นะครับกระทบทั้งสุขภาพอนามัยของชาวบ้านการท่องเที่ยวก็ชะงักเหมือนกันเอาอันนี้เรื่องของไฟป่า ก็ระมัดระวังกันนะครับ อย่าเผาป่าดีที่สุด นะเออเผาก็ต้องดูแลควบคุมด้วยนะอันนี้ไม่ไม่ได้แนะนำให้เผานะครับเอาอันนี้ที่แม่ฮ่องสอนครับ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบและผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์